สุขหลังใส่จักบาทแน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็น
สวัสดีครับ กับ Hippo Audio Outlet นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Phantom พี เอช หนึ่งหนึ่งห้า จะมีอยู่ สอง โมเดลนะครับ โมเดลแรกจะเป็น Phantom PH หนึ่งหนึ่งห้า เอ นะครับ ตัวนี้จะมี power ขยายในตัวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Phantom PH หนึ่งหนึ่งห้า พี นะครับ ซึ่งจะเป็น Passive ไม่มี power ขยายนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ความแตกต่างของเขาก็คือ PH หนึ่งหนึ่งห้า เอ เนี่ยจะมีส่วนของภาคขยายในตัว เป็นภาคขยายสอง Channel เลยนะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ส่วน หนึ่งหนึ่งห้า พี จะไม่มีภาคขยาย แต่ลำโพง สอง ตัวนี้สามารถต่อลิงก์กันให้ได้ในระบบสเตอริโอที่แยกลำโพงซ้ายขวาอิสระ แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ตัวภาคขยายของเขาเนี่ยยังมีในส่วนของบลูทูธด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ สามารถเปิดเพลงได้ตรงนั้นเลย แล้ว Input ตรงนี้ก็ยังสามารถต่อไมโครโฟนได้ถึง สอง ตัว ต้องเรียกว่าลำโพงเนี้ยอเนกประสงค์จริงๆนะครับ ใช้งานคนเดียวได้ ไม่ต้องอาศัย mix ไม่ต้องอาศัย power amp เสียบปลั๊กเชื่อมต่อสัญญาณก็ใช้งานได้เลย ตัว body เป็นพลาสติก เอ บี เอส ซึ่งแข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน
สุขหลังใส่จักบาทแน่นะละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่ใส กลับมาเรียกบอกทีสุขใจกันคือจังไก่ตีโลดได้บ่อยากให้เพิ่น